สิบแปด คน สิบแปด มงกุฎชุดแรกของ The Icon เจอข้อหาฉ้อโกงประชาชนกันแบบไม่ทันตั้งตัว เพราะตำรวจยุคบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผบตรใหม่ทำงานไวสะใจประชาชน สิ่งที่สังคมรอชมภาคต่อไปของ The Icon ก็คือผู้ต้องหาแถวสองจะมีใครบ้างและเมื่อไหร่ เท่าที่ตกเป็นข่าวและถูกโซเชียลกระหน่ำขุด ต้องบอกว่าคนดังๆหลายคนที่เป็นพรีเซนเตอร์และเป็นแม่ทีมของ The Icon ตอนนี้คงหนาวๆร้อนๆ เหมือนอย่างพิงกี้สาวิกาชัยเดชหรือใบเตยอาสยามเคยโดนมาในคดี Forex ทรี ดี ก็เป็นผู้ต้องหาแถวสองมีส่วนเกี่ยวข้องไม่มาก อย่างสุดหล่อโดมปกรณ์ลำแม้เจ้าตัวจะเน้นเก็บตัวเงียบแต่ก็นับว่าล่อแหลมเพราะมีคลิปหลักฐานการพูดเชิญชวนลูกค้านอกจากนี้ยังมีบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ลิเดียสรันรัตน์ดีนป้องนวัฒน์กุลรัตนรักษ์พีพีกิจอำนวยเดชกรโดมาตินกบไมโครลีซอธีรเทพวิโนไทยตั้มวราวุธโพยิ้มอีทโปงลางสะออนเปิ้ลปทุมราชปูมันธนาหิมะทองคำ หรือแม้แต่พระนักเทศรูปดังววชิระเมธีนักการเมืองและนักธุรกิจพันล้านธเนศวงศาก็คลุกคลีใกล้ชิดกับบอสพอลมานานถึงขนาดมีสโลแกนปลุกใจคล้ายๆกันแต่ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่มีเอี่ยว รายชื่อยืดยาวเหล่านี้ล้วนแต่ต้องถูกตำรวจสอบสวนกลางตรวจสอบพฤติกรรมเชิงลึกว่ามีเอี่ยวมากน้อยแค่ไหนจะเข้าข่ายเป็นผู้ต้องหาแถวสองหรือไม่บางรายอาจไม่ใช่เซเลบแต่พฤติกรรมโจ่งแจ้งมีตำแหน่งชัดเจนในทีมของ The Icon ดูแล้วรอดยากก็เช่นสีภรรยาปากแจ๋วของกันกันตถาวรคือพลอยอัยดากันตถาวรหรือก้อยชนกกรเพียรเหมือนอดีตรองผู้จัดการฝ่ายผลิตรายการช่องเจ็ดก็ถูกขุดว่าน่าจะมีเอี่ยวด้วย ในเมื่อตำรวจยุคนี้ทำคดีฉ้อโกงประชาชนแบบจรวดเรียกพี่สามารถตะครุบผู้ต้องหาแถวแรกระดับบอสทั้งหลายไม่ว่าจะบอสพอลบอสกันบอสมีนบอสแซมอย่างฉับไวหมดทางหนีหรือต่อรอง ก็น่าเชื่อว่าผู้ต้องหาแถวสองพวกรับงานพรีเซนเตอร์ซึ่งทำชาวบ้านต้องตกเป็นเหยื่อตลอดจนแม่ทีมทั้งหลายคงจะถูกแจ้งข้อหาแบบรวดเร็วทันใจเช่นกัน อีกประเด็นที่น่าสนใจบอสพอลวรัตพลวรัตวรกุลถูกขุดว่าเคยไปออกรายการตีสิบตั้งแต่ยังมีเบ้าหน้าเดิมเป็นคนละคนกับทุกวันนี้จนได้ฉายาณเวลานั้นว่าพอลตีสิบ แปลว่าบอสพอลมีโมเดลใช้รายการทีวีเป็นบันไดเพื่อสร้างภาพหลอกลวงสังคมตั้งแต่เริ่มชีวิตอาชญากรนักต้มตุ๋น และแปลว่ารายการตีสิบเป็นช่องทางหวานเจี๊ยบให้อาชญากรโผล่หน้ามาตีหน้าเศร้าเล่าสตอรี่หวือหวาเนื่องจากบอสพอลไม่ใช่รายแรก อย่างนัตตี้ณัฐมนต์คงจักรยูทูบเบอร์สาวที่หลอกลงทุนตุ๋นเงิน สองพัน ล้านหนีหายเข้ากลีบเมฆไปจนบัดนี้ก็เป็นอีกคนที่เคยสร้างสตอรี่ให้คนดูอ้าปากหวอ มาจ้อผ่านจอรายการตีสิบของวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศสร้างเครดิตไปหลอกเหยื่อแต่เอาเข้าจริงก็ใช่แต่วิทยวัฒน์สุนทรวิเนศที่พลาดในการกลั่นกรองผู้จัดรายการทีวีชื่อดังคนอื่นๆต่างก็เคยโดนแหกตาจากอาชญากรนักตุ๋นระดับชาติอุ้มมิจฉาชีพพวกนี้ไปออกทีวีกันหลายราย มิตรคนดังอย่างนายอภิรักษ์โกธิ ซี อี โอ ของแชร์ลูกโซ่หมื่นล้านฟอเร็กทีดีก็เคยพาตัวเองไปออกรายการทีวีกับหนุ่มกรรชัยและมดดำคชาภามาแล้ว นายประสิทธิ์เจียวกกจอมสร้างภาพอันธพาลกลับใจก็เคยเดินสายออกทีวีเจาะใจกับสัญญาคุณากรและออกรายการคนค้นคนของเช็คสุทธิพงศ์ ขณะที่บรรดาบอสบอสของ The Icon พาเหรดไปออกรายการ Today Show กับพิธีกรรุ่นเก่าต้อยไต่ภพลิมประพัฒน์กันหลายคน จึงน่าสงสัยว่าทีมงานของรายการชื่นชอบ story ของมิตรพวกนี้โดยสุจริตหรือว่าจริงๆแล้วพวก The Icon จ่ายเงินซื้อเวลาของรายการเพื่อใช้เป็นช่องทางทำมาหากิน